กุ้งครับพี่น้อง สุกแล้วครับเรียบร้อย ปิดไฟปิดแก๊ส พร้อมเสิร์ฟพร้อมกิน คั่วกุ้งครับพี่น้องครับ กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับผม มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม วันนี้ก็มีเมนูได้กุ้งครับ คั่วกุ้งครับพี่น้อง <laughs> ใส่รสดี ใส่ซอสหอยครับ คั่ว แล้วก็หูหมูครับ หูหมูเสวยนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ก็น้ำจิ้มครับ บ่มีหยังมากมายหรอกครับ ตำโป๊ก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  เอาพริกใส่ชูรส ใส่มะนาว บ้านๆเฮาอยู่หอพักครับ อันนี้ก็น้ำมันหัวกุ้งครับ นี่ครับ ที่ผมคั่วแล้วครับ เอาไว้ซดมันดีครับ ซิมเบิ่งกันเด้อครับ เค็มปี๊ดเลย <laughs> เค็มเพราะว่าคั่วใส่ทั้งเกลือ ใส่ทั้งรสดี ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอส ใส่หยังนะครับ <laughs> ก็บ่เค็มหลายปานใดดอก มา มาครับ ผักเฮาก็มีผักกาดหื้นครับ ผักกาดหื้น ผักอิหยังล่ะ หมาก อันนี้ถั่ว ถั่วพูครับ มะระก็มีครับ โอ้ เสียดายเป็นก้อยเนาะ มีมะระ <laughs> พี่น้อง มา มา แซ่บๆนำกันครับ ข้าวเหนียว 5 บาทครับ บ่ได้ใส่ติ๊บครับ ควับคีบ ควับคีบนี่แหละ เสียงดัง <laughs> จ้ำแจ่วกันเด้อครับพี่น้อง บัดนี้ ลืมถุงขยะ แจ่วมะนาวครับ ตำพริกสดนะครับ แซ่บดีคือกันครับ ทีแรกว่าสิจุดิบ มือใหม่พอจุครับ เมื่อวานนี้เพิ่งจุเนื้อ ตับหวานไปมันหมาด <laughs> แซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง ข้าวเหนียว 5 บาท บ่มีหยังหลายหรอกมื้อนี้ หูหมูครับ แซ่บ เบิ้ลสองเลย จิ้มน้ำจิ้ม เยิ้มๆ ดำมืด ปิดไฟแล้วครับ ปิดไฟแล้ว เห็นอยู่ตรงนอกครับ บ่สะท้อนแสงมันได้ พอได้ <laughs> ผมก็ลืมเอาขยะใส่เปลือก แซ่บๆ เหมือนกันพี่น้อง กินเบื้องหาง ผมว่าผมกินวาซาบินำครับ เอาเด้อ เอามันไก่เอาครับพี่น้อง มาแล้ว อื้อหือ แค่กัดก็รู้ เจอวันนี้ครับพี่น้อง ทีแรกว่าจะไม่จุดิบมาแล้วครับ ก็เลยมีวาซาบิ คราวนี้เปลี่ยนใจครับ มือใหม่จุดิบ ใส่นิดจักหน่อย พอ <laughs> เอาจัดมาเลยครับ ต้องแกะดอกเปลือก ฟาดหมดเลยล่ะ โอ้ ใส่ยากแท้บัดนะ โอ้ บ่น่าใส่แก้วเลย <laughs> กินยากเลยพี่น้อง แซ่บคือเก่า น้ำมันกุ้งครับ เค็ม เค็ม <laughs> เค็มๆ มันๆ ครับ จัดเพิ่นเลยได้ครับ วาซาบอ่ะ ลอง เจอวาซาบเข้าไป โอ้ โทษครับ ขึ้นดังเลย แฮ่งซดแฮ่งเค็มครับ <laughs> วาซาบ ปิด แซ่บๆ นำกันครับ พี่น้องทุกคนครับผม ข้าว 5 บาท อยู่หอพักครับพี่น้องครับ ที่เก่ามุมเดิม <laughs> เลิกงานมาก็มืดดึกแล้วครับ นั่งอยู่แต่ในห้องครับ วาซาบ ขึ้นดังเลยครับ ขมอำลำครับ กินกุ้งแกล้มผักครับ <laughs> วาซาบ วาซาบิ บาดนี้ซะครับ โอ้ อันเนี้ยอยู่บาดนี้ เบิ่งเอาโลด วาซาบเฮ็ดหยังผมบ่ได้ล่ะ อ๋อใส่บ่ได้ เราจะจัดการแล้วครับ นี่ อุ้ย วาซาบครับพี่น้อง เอ๊ะบ่ มือจกแล้ว วาซาบ เฮ็ดหยังบ่ได้เลย วาซาบ ผักกาดหืนนี่ก็วาซาบินะครับ หืนปี๊ดเหมือนกันเลย เอาครับผม สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายแล้วครับ กะคั่วกุ้งครับ และกะหูหมูเสวยครับ จบคลิปแค่นี้แล้วครับผม ไปแล้วครับผม ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมและติดตามผมครับ เพื่อนๆ ชาวยูทูบเบอร์ทุกคู่ทุกคนครับ FC ทุกคนครับผม ฝากไว้เด้อครับ ช่องผมครับ สวัสดีครับ